สวัสดีค่ะ นี่คือชุดมานั่งดูควายเล็มหญ้า ก็น้ำตาลออกมาทุกวัน ออกมาทุกวัน ตอนเย็นๆเงี้ยก็ผูกควายเสร็จก็มานั่งดูดูควายเล็มหญ้า ก็จะได้เวลากลับบ้านแล้วล่ะ ควายเล็มหญ้า คนก็แทะทานตะวันไปก่อน เป็นยังไงกันบ้างคะ เย็นๆอย่างนี้ทำกับข้าวหรือยัง ทำกับข้าวหรือยังคะ ได้อะไรกับข้าวเอ่ย อ้วน อ้วน ได้อะไรกับข้าวคะ พายุเข้า มีน้ำเนาะ น้ำมา น้ำหลากเนี้ย บางคนก็จะได้ปลา ใช่ไหมคะ บางคนก็จะได้ปลา ระหว่างเนี้ย คือช่วงเนี้ย เมนูที่เราเห็นจะเป็นปลา แล้วก็เห็ด หน่อไม้ แล้วคุณผู้ชมทำอะไรทานข้าวคะเย็นนี้ ส่วนน้ำตาลยังไม่มี ยังไม่ได้คิดเลย เดี๋ยวถึงบ้านเดี๋ยวจะไปคิดเนาะว่าจะทำอะไรกินข้าว <laughs> ตอนนี้ก็อยู่ท้องทุ่งนาก่อน ตรงนี้นานา ด้านหลังนี่ก็เป็นก็ปลูกมัน ที่ตรงนี้ก็ถมสูงไว้เผื่อว่าอนาคต จะได้มาอยู่ด้านหน้ามั่ง มันเป็นความหวังความฝัน จะทำได้หรือเปล่าไม่ทราบนะคะ มาเลี้ยงควายกับน้ำตาล ไม่ต้องถามนะคะว่าทำไมเป็นชุดนี้ พอดีมันเย็นแล้ว น้ำตาลก็เลยไม่อยากเปลี่ยนชุดเนาะ ก็เลยออกมาอย่างนี้ แล้วก็ตรงที่ควายเล็มหญ้าอยู่เนี่ย มันก็ไม่ไกลจากบ้านไง เราก็เลยมาแบบนี้ได้ เป็นกิจวัตรทุกวัน เวลาเกี่ยวหญ้าก็อีกเรื่องหนึ่ง อากาศดีดี ฝนไม่เปาะแปะแล้วนะ อากาศดีมาก เย็นสบาย นั่งจนถึงเย็นประมาณทุ่มหนึ่งก็ยังได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าไม่มียุง แต่กลัวจะมียุง เล็มไปเรื่อยๆ เดี๋ยวได้เวลาจะพากลับนะ ยังไม่มีเวลาออกไปข้างนอกเลย เตือนกัดวเลียบานเจงเต้า เจงตะรัวเบอร์เนาะ <laughs> ตะรัวเบอร์เมาก็มเคยตะเรา ไม่ได้กินทาเวสนาสะเดเนาะอย่างแก เนี่ยสระเนี่ยสะเดกิตเราเกลียวคุณเองเนี่ยมันเคยเราเต้ อย่างนั้นก็เราดับบานเรามาพยบ้าน นากระใบตัวนายอ่ะ เราดับบานเรามาพยบ้านติ้งเอาเกิดปรำรวยกับเพื่อนเจ๊ คุมเอ็นคุมเตนอ เดี๋ยวให้น้ำตาลเสร็จธุระก่อนเดี๋ยวน้ำตาลออกพื้นที่ลงพื้นที่ เดี๋ยวจะ มีตัวเลขมาฝากนะ ตอนนี้ยังก่อน ดูชีวิตน้ำตาลไปก่อนแล้วกัน ชีวิตในแต่ละวันทำอะไรบ้าง ชีวิตจริงนี่คือชีวิตจริงนะคะ พอพายุมาฝนก็ท่วมไอ้พอพายุมาน้ำก็ท่วม หลายพื้นที่ที่ท่วมเลยนะสำหรับบ้านน้ำตาลไม่ท่วม แต่ว่าน้ำล้นคันนาแต่ข้าวไม่มีมีแต่หญ้า ข้าวตายไปหมดแล้ว น่าเสียดาย คือฝนล่าช้าแล้งนานเหลือเกิน ปีนี้ก็ ไม่มีข้าวกินแน่นอน ไม่รู้จะต้องทำยังไงเนาะ ระหว่าง ระหว่างดูควาย อยากให้มาเห็นนะก็ มีความสุขมีความสุข ชีวิตบ้านๆชนบทคงไม่แตกต่างกันนะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็พูดคุยกันเท่านี้พอ เดี๋ยวเจอกันใหม่ โอกาสหน้าคลิปหน้า สวัสดีค่ะ